ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไปหนึ่งปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีราคาผักและผลไม้นะครับ มีแต่วิเคราะห์ราคาย้อนหลัง วันนี้เป็นคิวของกล้วยน้ำว้านะครับ โดยราคาวันนี้เราเก็บราคาย้อนหลังเนี่ยใช้ของตลาดสี่มุมเมืองนะครับ จังหวัดปทุมธานี ย้อนหลังไปประมาณสักหนึ่งปีนะครับ เริ่มต้นเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ มาดูราคาย้อนหลังกัน ราคาย้อนหลังของกล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้เป็นราคาหวีละนะครับ กล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ ต่ำสุดหวีละ สามสิบ บาทนะครับ สูงสุดเคยอยู่หวีละ หกสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณหวีละ สี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งช่วงเดียวกันของปีนี้กับปีที่แล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับ สี่สิบ บาท เพราะราคาค่อนข้างจะคงที่นะครับ ไม่ไม่ไม่สวิงรุนแรงนะครับสำหรับราคาของกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ยปกติเนี่ยในสมัยก่อนๆนะครับ ราคามันไม่สูงขนาดนี้นะครับ มันเพราะว่ามันเป็นพืชที่เราปลูกกันได้ในทุกครัวเรือนนะครับ หวีนึงเต็มที่ ยี่สิบ บาทก็ถือว่าแพงนะครับ แต่ตอนนี้กล้วยน้ำว้าเนี่ยโอ้โหขึ้นไปถึงหวีละ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นพืชที่น่าสนใจเลยทีเดียวเลยครับ ที่เราควรจะหันมามองกันบ้างนะครับ อาจจะแบ่งพื้นที่ปลูกเสริมไว้บางส่วนก็ได้นะครับ เพราะว่าการปลูกหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้เป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับ ลงทุนเดี๋ยวผมจะมีคลิปของช่องหนึ่งให้ดูนะครับ ของคุณเอิร์ธเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์เกษตรกรมาเขาลงทุนเพียงไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปลูกเก็บเกี่ยวได้ในเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าคลิปนี้เขาอธิบายตั้งแต่การแยกหน่อตัดหน่อตัดอย่างไรให้ได้หน่อที่สมบูรณ์ดี การเตรียมดิน การขุดหลุมปลูก การหมุนต้นยังไงครับ เวลาที่ให้เครือมันออกมาเนี่ยให้มันออกมาทั้งด้านเดียวสะดวกแต่การเก็บการตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การวางแผนการตัดในแต่ละช่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของช่องไว้นะครับ ใต้คอมเมนต์นี้ เกษตรกรท่านไหนสนใจก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ ที่เอาราคามาให้ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะครับ จะขึ้นจะลงนะครับ เพียงแต่เราเอาราคาเหล่านี้มาวางแผนในการเพาะปลูกพืชแต่ละชนิด เพื่อให้ได้ราคาสูงสุดในแต่ละรอบนะครับ ทุกอย่างคือการวางแผนนะครับ คิดจะทำเป็นอาชีพเป็นธุรกิจต้องมีการวางแผนนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะดูข้อมูลเหล่านี้ง่ายๆก็คือกดติดตามช่องกดสั่นกระดิ่งไว้ครับ เวลามีอะไรดีๆเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ